รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุพกพานะครับลำโพงในตัวนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ AIWA โมเดล RM-P300 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้ถ่านได้นะครับถ่านเบอร์ 2A ถ่าน 2A นะครับ4ก้อนนะครับ เลข serial ยังอยู่นะครับ เครื่องสภาพสวยนะครับ มีรอยบอนมีรอยตามกาลเวลานะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ ผม test ด้วยการใส่ถ่านละใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวจะ test ด้วยการใช้ไฟ DC ให้นะฮะ DC 6 โวลต์บวกในนะครับ หูฟังเสียบออกปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ มี สีลอกบางช่วงนะขอคนรับได้มีประมาณนี้นะครับ อันนี้แจ้งตำหนิเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการเสียบไฟนะครับ ใช้ไฟ DC 6 โวลต์นะครับโดยทดสอบ AM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ ทั้ง AM และ FM นะครับ
ฝรั่งอย่างไทยสกอตเหมือนกันนะคะคุณฟังคะ
อันนี้ AM นะครับ
แล้วก็เราแล้วก็ภาพของพระองค์
FM เลื่อนมาขวาสุดนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ นับจาก 88 เมกะเฮิรตซ์123 Channel จนถึง 108 นะครับ
ขอกราบถวายบังคมพระ
ยาเป็นเม็ดสีฟ้าๆทุกครั้ง ส่วนยาเสพติดชนิดอื่น
นะฮะ
เธอบอกว่าไม่เห็นครับ
Cable Record นะฮะเดี๋ยวผมทดสอบอาจจากวิทยุลงเทปนะฮะเครื่องนี้อาจจะวิทยุลงเทปอาจจะ ช่องไมค์ตรงนี้ลงเทปได้นะครับ ใช้เป็นเครื่องอัดเทปได้นะครับ
คือเขาเป็นผู้ชายขายตัว
มีไมค์ในตัวนะฮะแล้วก็อาจจะวิทยุลงเทปได้นะครับ
ให้กับผู้ชาย คือคล้ายๆว่าเป็นลุก แล้วก็เขาขาย เขาส่งลูกเขา
เลื่อนมาซ้ายสุดเป็นเทปนะครับกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ
ชาย
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
แล้วก็เขาขาย
กอซ้ายนะครับ กอขวา นะครับ ได้ปกติหมดนะครับ ตัวนี้ขายเฉพาะตัวเครื่องนะครับ ไม่ได้แถมหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เสียงดีครับนะฮะ ตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับนะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังอีกหน้าหนึ่งนะครับ auto stop ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ
わずかな月から
มีหูหิ้วด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ พับเก็บได้นะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ
小さい小さい秋
หูหิ้วพับได้นะครับ
小さい秋見つけた。
ตัวเล็กพกพาง่ายนะฮะ ตัวแค่นี้เองนะครับ ตัวเท่าสเบลนี่เองนะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ เทปนี้ E7 ในมือนะครับ ขอบคุณครับ